นี่สุกสิถุงครบถ้วน แดดแสบตามาก ขณะนี้ แปดสิบหกมองเห็นไหมเนี่ย ฟ้าฝั่งนี้ใสมาก เมื่อกี้ถ่าย เห็นแต่พระจันทร์ไม่มีเมฆเลย พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ลายอยู่เบ้าลาย โอ้โห ลายเพิ่งจะมา ตะเพียนโผล่พรึบเลย นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นนักสู้แล้วลาย <laughs> ไม่ถนัด ต้องกำแล้วก็ขว้าง พี่ใหญ่ไม่อยู่นี่เหรอ ดูลาย ลาย เปลี่ยนตัวละลาย ต้องให้ฝั่งนี้ก่อน ต้องรอพวกนี้ เอาลายเร็ว <laughs> กันให้ตรงนี้ มันว่ายหนีอีก เอ้า โอ้ผิดเป้า เอ้า เสือ หมดโอกาสของลายแล้วลาย มาให้พี่ใหญ่บ้าง พี่ใหญ่อยู่นี่ไหม พี่ใหญ่จะอยู่ฝั่งโน้นว่ะ พี่ใหญ่เงียบเลยอ่ะ อืมมาแล้วมาแล้ว หมดพอดีจ้ะ ได้กี่เม็ด คุณพี่ได้ไปกี่เม็ดคะ?